พรหมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลี อันทิวรัง อายาจถะ สันตีทสัตตะปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิคัจฉาปรมาโรคาสังขาราปรมาทุกขาเอตังยัตถวายถาภูตัง นิพพานังปรมังสุขัง นะความหิวนะเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารนะเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ผู้เจริญแล้วนะเข้าใจเนื้อความนี้ พัฒนาตนเอง ให้เข้าถึงซึ่งนิพพาน นะเป็นสุขอย่างยิ่ง ขอนอบน้อมตรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองนะแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น นะขอนอบน้อมต่อพระธรรมนะคำสั่งสอนอันเป็นสัจธรรมคำสั่งสอน นะความเป็นจริงในโลกนี้ ขอนอบน้อมต่อพระอริยสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบนะตามคำสั่งสอนนะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแล้วชื่อพระธรรมนะประพฤติตนปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างแบบอย่างให้กับเราท่านทั้งหลายสืบมา ขอความเจริญนะความผาสุกทุกประการนะจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา นะผู้ปรารถนาความเจริญนะไม่ปรารถนาความเสื่อมโน้มนำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตนเองนั้นเข้ามานะศึกษาใฝ่รู้นะในการให้ทานนะรักษาศีลเจริญภาวนาในวันนี้ นะได้กล่าวบาลีข้างต้นว่า นะ เจคัจฉาปรมาโรคา นะมีความหมายนะว่านะความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ขึ้นชื่อว่าความหิวถ้าหิวในกายนะหิวในกายเรียกว่าหิวอาหาร ความหิวนั้นนะ ร่างกายนั้นต้องการอาหารนะเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงนะสุขภาพนะหล่อเลี้ยงนะสัพพรางกายนะของเราให้เจริญ รุ่งเรืองให้เจริญ นะ และสามารถที่จะทำหน้าที่ มีชีวิตอยู่ตามจนสิ้นอายุขัยเรียกว่าอาหาร นะความหิวนั้นนะชื่อว่าเป็นโรคอย่างยิ่ง นะ คำว่าโรคคือโรคแห่งความหิว ถ้าหิวภายนอกเรียกว่ากายถ้าหิวภายใน นะซึ่งละเอียดเข้าไปกว่านั้นคือหิวอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนู่นเป็นนี่ ความหิวเหล่านี้แหละจึง นะทำให้เป็นแรงนะผลักแรงดัน ให้ทุกคนนะนั้นจะต้องขวนขวาย นะหาความรู้ต่างๆนะหากบุคคลทั้งหลายนั้น นะไม่มีสติไม่มีปัญญาเพียงพอก็จะแสวงหาความรู้เพื่อที่จะนะแก้ความหิวนะใน ความอยากของตนจนนะทำให้ต้องไปเบียดเบียนนะสัตว์เหล่าอื่นแม้แต่นะมนุษย์ด้วยกันเอง แทบจะเห็นกันนั้นนะเป็น นะผักเป็นปลา สามารถฆ่ากันได้เอารัดเอาเปรียบกันได้ด้วยความหิวนั้นความหิวนี้นะรักษาไม่หายนะแม้แต่เราหิวข้าวก็ตามนะหิวอาหารก็ตามสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายต้องดำเนินนะรับประทานอยู่ทุกวันนะวันนี้อิ่มแล้วนะคงจะไม่มีใครนะบอกว่าวันนี้อิ่มแล้ว นะพรุ่งนี้มะรืนนี้คงจะไม่กินแล้ววันนี้กินดีที่สุดแล้วนะ แต่สักครู่หนึ่งก็ยังหิวนะขึ้นมาอีกนั้นความหิวนี้ต้องรักษาไปจน นะ เรียกว่าร่างกายนี้นะแต่ดับไป นะความหิวจึงจะหมด นะแต่ความหิวที่ข้ามภพข้ามชาติไปนั้นคือหิวอยากเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่น นะดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความหิวนั้นเป็นโรคอย่างยิ่ง และบทต่อมาท่านกล่าวว่าสังขาราปรมาทุกขาอะไรล่ะคือความหิวนั้นเป็นโรคแล้วอะไรเป็นความทุกข์อย่างยิ่งความทุกข์คือสังขาร นะสังขารคือการปรุงแต่งนะการปรุงแต่งนะจิตของเราปรุงแต่งนะความอยากนะชอบก็ปรุงแต่งไปทางที่ชอบนะเกลียดชังก็ปรุงแต่งไปทางที่เกลียดชังจนทำให้บางคนนั้นชอบนะปรุงแต่งไปจนไม่ได้หลับได้นอนก็มีนะตื่นเต้น นะบางคนก็ทุกข์นะ กังวล นะ จนไม่ได้หลับได้นอนก็มีนะเรียกว่า นะสิ่งไหนที่เราไม่ชอบก็จะเกิดความทุกข์เกิดความกังวลเกิดขึ้นนะจนไม่สามารถที่พักผ่อนนะ ทางกายไม่สามารถที่หลับตาลงให้สนิทได้ นะเรียกว่า นะความทุกข์คือสังขารนะสังขารคือการปรุงแต่งนะปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งร่างกายปรุงแต่งจิตใจของเรานี่ นะบางทีปรุงแต่งไปจนคิดว่าตัวเองนั้นจะไม่ต้องตาย นะหาอะไรมา ตอบสนองความต้องการตัวเองนะเหมือนจะอยู่กับโลกนี้ไปอีกพันปีแต่ที่ไหนได้นะอยู่ได้ไม่ถึงกี่ปีบางคนนะอยากนะทำโน่นทำนี่นะมากจน เบียดเบียนกำลังกายของตนเองนะเรียกว่า ทำให้ร่างกายนะทรุดโทรมนะลงไป ทำให้ร่างกายทรุดโทรมนะจนท้ายที่สุดก็ต้อง ทรัพย์ที่ตนเองนะแสวงหานะมาก็ต้องเอามารักษาร่างกายของตนเองบางคนก็ตายยังไม่ถึงวัยอันควรก็ต้องตายแล้วเพราะความหิวนะความอยากในอยากมีอยากเป็นอยากเก่ง อยากจะเร็วกว่าพวกนะถ้าสมมุติว่าคนขับรถอย่างเงี้ย นะมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะ เด็กๆวัยรุ่นหรือวัยไหนก็แล้วแต่เถอะถ้ามีความประมาท นะเขาให้ขี่เพื่อทำความสะดวกนะแต่ก็ต้องการความเร็วให้มากนะต้องการขับต้องการแซง นะนั่นก็เป็นความอยากความหิวนะหิวอยากจะตอบสนองความอยากของตนเองนะท้ายที่สุดแล้วไม่ระมัดระวังเกิดความประมาทขึ้น นะก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะไปอย่างก่อนที่วัยอันควรก็มีเยอะแยะมากมายนี่เป็นความหิวที่มันละเอียดลงไปนอกจากที่เราเห็นความหิวจากการที่เราหิวข้าวหิวอาหารเนี่ย นะความพวกนี้ก็เลยถือว่าเป็นความหิวนะได้เช่นเดียวกันคือความอยากตอบสนองนะความเร็วของตนเองนะสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง แม้ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะบางทีปรุงแต่งสังขารจนทำให้ตัวเองนั้นต้อง ทุกข์ถนัดนะ เมื่อเราทราบความอย่างนี้แล้วว่าอะไรเป็นโลกอย่างยิ่งอะไรเป็นความทุกข์อย่างยิ่งเราควรที่จะแสวงหานิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุญญัง นะก็คือความสุข นะ นิพพานแล้วถามว่าอะไรคือความสุขอย่างยิ่งนะ หิวโลกอย่างยิ่งก็รู้แล้วนะ ทุกข์อย่างยิ่งก็รู้แล้วนะอะไรเราเป็นสุขอย่างยิ่งนะนี่สุขอย่างยิ่งก็คือ นิพพาน คำว่านิพพานนั่นก็คือความเย็นใจ นะทำอย่างไรเราจะเย็นใจนะได้ นะเราก็ต้องสำรวมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะของตนเอง พิจารณาอยู่เสมอว่าเรามีความเกิดเป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดา เรามีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายนะเป็นธรรมดาเป็นอันทำใจไว้ก่อนนะเพื่อที่จะเมื่อถึงนะครานั้นที่จะต้องนะเป็นไปตามจริงแล้วจะได้ไม่ นะเกิดความภาวะพะวงใจ นะจนเกินไป และสิ่งที่จะทำให้เราเบาใจได้ก็คือบุญกุศลนะคือคุณงามความดีนะที่เรากระทำในการให้ทานก็ดี นะซึ่งกระจัดนะกิเลสอย่างหยาบคือความเห็นแก่ตัว นะความตระหนี่ถี่เหนียว การรักษาศีลสงบกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ท่านทั้งหลายนั่งอยู่ตรงนี้นะกายสงบวาจาสงบใจสงบก็เป็น นะนิมิตหมายนะอันดีเป็นเครื่องป้องกัน นะให้เรา นะนั้นปราศจากความทุกข์ทั้งหลายนะเป็นผู้ที่มีศีล สามัญญตาสมบูรณ์ นะสีเลนะสุขติยันติผู้มีศีลนั้นย่อมมีความสุขสีเลนะโภคสัมปทาผู้มีศีลย่อมมีสติปัญญาแสวงหาโภคทรัพย์ได้โดยง่าย โภคทรัพย์ที่มีแล้วนะก็จะเจริญรุ่งเรืองที่ยังไม่มีก็มีเกิดขึ้นได้ นะมีสติปัญญาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทเยมีสติมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นได้โดยง่าย นี่เป็นลักษณะของผู้มีศีล นั้นนี่แหละจะเป็นเส้นทางนะของนิพพานคือความเย็นจิตเย็นใจนะความสุขที่เป็นนะความสุขอย่างยิ่งเป็นความสุขที่ นะ ไม่มีความเสื่อม นะเป็นความสุขที่ไม่สามารถที่จะมีใครนะขโมยนะเอาไปได้เป็นความสุขที่ ไม่เสื่อมคลาย ท่านเรียกว่านิพพานนะคือความเย็นจิตเย็นใจเย็นจากความโลภเย็นจากความโกรธเย็นจากความหลง นะด้วยการมีสติเข้าไปรับรู้ตัดอารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์แห่งสังขารก็คืออารมณ์รักอารมณ์ชังนะอารมณ์ชอบอารมณ์ไม่ชอบอารมณ์เฉยๆนะบาลีท่านว่าอิทธารมณ์อนิถารมณ์อารมณ์ที่ชอบอารมณ์ที่ไม่ชอบนะหรือว่านะอารมณ์เฉยๆนะเมื่อเราเข้าไป ตัดอารมณ์นั้นได้แล้วก็มีสติ เมื่อตัวเองโกรธเรื่องอะไรก็มีสติว่าจะไปโกรธทำไม นะเราจะไปโกรธสังขารนะไปโกรธดินโกรธน้ำโกรธไฟโกรธลมนะทำไม เราไม่ ถอนเสียซึ่งความโกรธนั้นถอนเสียซึ่งความโลภนั้นถอนเสียซึ่งความหลงนั้น เกิดความสงบแม้เพียงเสี้ยวนาทีเดียวนะก็เป็นประโยชน์ นะคนที่ผิดพลาดไป ก็ผิดพลาดเพราะเสี้ยวนาทีเดียวนั่นแหละ ดังนั้นหากเรามีสติ ประคับประคองอารมณ์ของตนได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวก็สามารถทำให้เรานั้นรอดปลอดภัยได้จากสถานการณ์ในเฉพาะหน้า แม้แต่การเกิดดับใน วัฏสงสารนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราหลีกเว้นจากอบายภูมิได้ นั้นวันนี้ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้กระทำคุณงามความดีไว้พร้อมแล้วนะให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีเป็นเหตุนำมาซึ่งนิพพานังปรมังสุขังความสุขนะรักษาสมบัติแห่งตนเอาไว้ได้ว่าความสุขนะยิ่งกว่าความสงบไม่มีความสุขยิ่งกว่านิพพานนั้นไม่มี นั้นก็ขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาของญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะขออ้างเอาคุณพระรัตนตรัยนะคุณพระพุทธคุณพระธรรมนะคุณพระสงฆ์นะคุณงามความดีในสากลโลกนี้จงรวมกันเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพร ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านประสบสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ปรารถนาอันไม่เหลือวิสัย ในวันพระธรรมสวนะขึ้น15ค่ำเดือน3ในวันนี้ ท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานะขอความเจริญและความผาสุกทุกประการในสิ่งที่ท่านปรารถนาจงสำเร็จประโยชน์แก่ท่าน จงทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ การแสดงธรรม สวนะนะการแสดงพระธรรมในวันพระธรรมสวนะในวันนี้นะก็สมควรแก่เวลานะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ นะวันนี้ยกที่